กราบสวัสดีตำปีตำชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาออกไม้ตกปลาเล่อีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ลมค่อนข้างที่จะเร่งนะครับเนี่ยผมแอบตกริมๆได้เดี๋ยว ถึงคุ้นก็ตำตากันเลยเดี๋ยวมา อ่าแต่ว่าตอนนี้เร่งเลยนะวันนี้ผมจ่ายเงี้ยกุ้งเป็นนะครับผมปลากุ้งเป็นมาอย่างเดียวเลยอ่าสิบตัว อ่านี่ครับผมกุ้งเป็น ปลามาสิบตัว ตายไปบ้างเลยกันนะครับผมพอช่วงนี้น้ำน้ำจืดมันลงแถวกอย่อถึงกุ้งมันไม่ค่อยแข็งแรง อ่า คอยคอยติดตามนะครับผม ลุ่มแรง ได้ใจ กินไปตอนนึง เอาไม่ทัน มาลงเลยครับมาลงเลยแล้ว ตกที่บันนินไส้สั้นๆกับผมใจไส้สั้นๆถ้า ถ้าไส้เหลี่ยงยาวเกินมัน มันติดดีเร็วเลย โอ้ โอ้โอ้ ขึ้นได้ขึ้นได้นะจุ๊บ โอ้ นี่ครับ ปลาเก๋าสวย นี่ ปลาเก๋าสวยครับ โอ้ เก็บเต็มเรื่อยๆครับ โอ้โหเอาเลยลาวจุ๊บ เอาเลยลาว โอ้โห โอ้ โอ้สวยลาวครับ นี่ นี่ตัวเท้าเลยครับเมื่อกี้ นี่ เสียงลมเข้าอยู่แน่ เอาเอาเลยลาวยกลงถึงกินลาว มาลาวครับ มาลาว ลงถึงกินลาว ช่วยเราช่วยเรา โอ้กวางโจกับกวางโจ อืม กวางโจมาเลยครับผมใส่สวยๆ นี่ลองเรียกกุ้งตายนะครับนี่ตัวนี้มันตายเดี๋ยวลองเรียกที่มันกินไว้ แต่ว่าถ้าก้าวกุ้งมันเบื่อมันก็กินครับ อืมกินกิน กินอืมพวกเร็วอ่ะแต่มันเกากุ้งแบบกินโอ้ช่วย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 ทำจม ไอ้ยาไปกอง <laughs> ไปกอง โอ้ เติบได้ใจเอานะครับนี่เอากินร้อยนะครับนี่หลอกนัง กลืนตัดเบ็ดเลย ตัดใจยาวอีก อืม นี่ครับ ลมแรงมากเลย เอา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  เอาครับผม อืม ปลาเก๋าลาครับ นี่ ครับผม โอ้ลงถึงกินเลย ลูกเก๋าเอียดแรงอันนี้ปล่อยนะครับ อันนี้ปล่อยนะครับ เอาเอาเอาเลยเราเอาเลยเราโอ้โห โอ้โหไอ้ยารุด ขึ้นได้แต่ผู้ชม ขึ้นได้ละแต่รุด <laughs> ไอ้ยะ บันตึงเลยแต่ผู้ชมนี่ผมใจกุ้งตายแล้วนี่ กุ้งตายเกี่ยวหาง คือมันโจบ มันติดไม่เต็มปาก เอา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  เอา เอา อืมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม ครับผม หน้าต้มยำ อืม โอ้โหโอ้ โห โอ้เลยกันนะครับ ดูเลยดูเลย โอ้ เลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงนี้ นี่ครับผม มาแล้วตัวเป้งมัน นี่ครับขวดน้ำเหล็กไปเลยครับตัวเป้งมันแล้ว เอาเอาเอา อืมมาแล้วครับมาแล้ว นี่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกวดน้ำนี่ครับ เนี่ยมั้ย ประมาณนี้ครับ ก็ซื้อว่าเอาได้อยู่ครับ เอา อีกลาวครับผม เอียดเล่งอันนี้ปล่อย เบรกเล่งครับปล่อยปล่อย เอาเอาเลยลาวครับผมเอาเลยลาว นี่ปลาเก๋าลาวครับ ปลาเก๋าลาว นี่ครับผมไส้นี้เอาได้นะครับ เอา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  โดนโดนโดน โอ้ ใส่สวยแล้วครับใส่สวยแล้ว นี่ นี่ครับผม เดี๋ยวกวดน้ำ ใส่สวยแล้ว